ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้วิเบช่องรีวิวรถแห่งอนาคตที่ครบทุกอารมณ์ วันนี้เราขอพาทุกคนมารู้จักกับกระบะสายลุยที่มีพัฒนาการครั้งใหญ่ทางด้านเทคโนโลยี ความประหยัดและความหรูหรา นี่คือ 2026 Isuzu TFR Spacecab สีเทาเมทัลลิกที่ทั้งแข็งแกร่งคล่องตัวและล้ำสมัยอย่างแท้จริง จากรูปลักษณ์ภายนอกสีเทาเมทัลลิกของ Spacecab คันนี้สะท้อนถึงความเท่แบบมีระดับ มาพร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบกระจังหน้าโครเมียมดำทรงกว้าง และเส้นฝากระโปรงที่สื่อถึงพลังและความดุดัน โครงสร้างใหม่ช่วยเพิ่มแอโรไดนามิก ลดเสียงลมและประหยัดน้ำมันมากขึ้นแต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Isuzu ไว้อย่างชัดเจน ในด้านขุมพลังมีให้เลือกทั้งดีเซลสะอาดและรุ่นไฮบริดสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.5 ลิตรเทอร์โบใหม่ล่าสุดให้กำลังสูงสุด 180 แรงม้า และแรงบิดถึง 450 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ตอบสนองได้ดีทั้งการขับในเมืองและขึ้นเขา ภายในห้องโดยสารก็ดูพรีเมียมไม่แพ้กัน เบาะหนังสีเทาดำเดินตะเข็บเงิน พร้อมแผงคอนโซลดีไซน์ล้ำยุคจอสัมผัสอินโฟเทนเมนต์ขนาด 10 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto และเมนูภาษาไทยเต็มรูปแบบมาตรวัดหลังพวงมาลัยเป็นแบบดิจิทัล แสดงข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ รวมถึงโหมดออฟโรดและกล้องมุมมอง 360 องศา เรื่องความสบายก็จัดเต็มมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติสตาร์ทรถด้วยปุ่ม Rear AC สำหรับผู้โดยสารตอนหลังไฟ Ambient Light และเบาะนั่งด้านหลังที่กว้างขึ้นพร้อมช่อง USB สำหรับชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าระบบช่วงล่างปรับจูนใหม่ขับนุ่มนวลแม้ในถนนขรุขระ ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Space Cab ใหม่นี้มากับระบบ Lane Departure Warning Adaptive Cruise Control Blind Spot Detection Rear Cross Traffic Alert และกล้องรอบคันทำให้การขับขี่ในเมืองแคบแคบเป็นเรื่องง่าย ล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว สีดำเงากันชนท้ายแบบใหม่เสาอากาศแบบครีบฉลามมือจับประตูโครเมียมไฟท้าย LED ดีไซน์เฉียบคมทั้งหมดเสริมลุคให้รถคันนี้ดูสปอร์ตและทันสมัย รถรุ่นนี้เหมาะกับทุกบทบาทชีวิต ไม่ว่าจะทำธุรกิจใช้ในครอบครัวหรือเดินทางท่องเที่ยวกระบะท้ายติดตั้งตะขอเกี่ยวช่องไฟ 12V และไฟ LED ส่องสว่างในยามค่ำคืน โครงสร้างรถทำจากเหล็กกล้าแรงดึงสูง แข็งแกร่งและปลอดภัยในทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนในชนบทของอีสาน ทางทรายที่ภูเก็ตหรือถนนในกรุงเทพมหานครรถคันนี้ไปได้ทุกที่ ประหยัดน้ำมันระดับ 16-17 กิโลเมตร ลิตรในรุ่นดีเซลและประหยัดยิ่งขึ้นในรุ่นไฮบริด พร้อมระบบเบรกแบบ Regenerative ระบบความปลอดภัยครบครันทั้งถุงลมนิรภัย 6 จุด ระบบควบคุมการทรงตัว ช่วยออกตัวทางลาดชัน ป้องกันล้อหมุนฟรีและ ABS บวก EBD พร้อมคะแนนความปลอดภัยระดับ 5 ดาวจากอาเซียน NCAP ราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ 799,000 บาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และสูงสุด 1,079,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปมาพร้อมการรับประกัน 5 ปีและศูนย์บริการทั่วประเทศ หากคุณมองหากระบะที่ทั้งสวยแกร่งและไฮเทคแบบจัดเต็ม 2026 Isuzu TFR Spacecab สีเทาเมทัลลิกคือคำตอบที่ใช่สำหรับคุณแน่นอน ขอบคุณที่รับชมออโต้วิเบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดรถแห่งอนาคตคันถัดไปครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขีดขีดขีด หากต้องการหัวข้อวิดีโอ คำบรรยาย หรือโปรโมโชว์รูมสำหรับรุ่นนี้เพิ่มเติมบอกได้เลยครับ